เอาละครับจังหวะนี้ การันตีอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ขอหมันหมานขอแจมแจม เอาเลย let's go
本当に開けるの。さあ、行きますよ。えっと。
ได้โปรด มันจะต้องเป็นตัวที่ยอดเยี่ยม มันจะต้องเป็นตัวที่ ถูกสเปคเราเอ้ยนี่ไง มันต้องทองแบบนี้สินะ ขอทองแตกสักสามตัวเลยได้ไหม หรือสองตัวก็ได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลุ้น ลุ้นตัวโกง มาจังหวะนี้กี่ดาวอ๋อสี่ดาวโอเคอาวุธ เฮ้ยได้ดาบมา เป็นลางบอกเหตุว่าผมจะได้ตัวใช้ดาบเท่ๆคูลๆ หรืออาจจะได้เป็น หรืออาจจะได้เป็น ลุ้นนะเนี่ยจะได้เป็นอะไรห้าดาว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่ใช่สายโลลิไหมอ่ะ ฮะ อะไรครับ โอ้ทำไมทำผมเงี้ย โอ้โห เนี่ยผมอยากได้ซานซ่าเนี่ยซานซ่ามือ เฮ้ย มีลานประลองว่ะทุกคน
ここがアリ、アリーナに、アリーナでし、
เฮ้ย
それから獲得した勝利の
มีโหมดหนึ่งวีหนึ่งสองวีสองสามวีสามด้วย
あと、それじゃあ、あつ。
เอาเรื่อง PVP ว่ะ แม่งต้องมีแต่พวกสัตว์ประหลาดแน่เลย อย่าไปหยอง ต้องให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ ค้นหาการต่อสู้แบบหนึ่งวีหนึ่ง เฮ้ยเจอว่ะเฮ้ยเจอว่ะทุกคนโอ้โห แต่ทำไมดูตัวละครเขามันแลดูจะเก่งกว่าเรา มันเวลมันเยอะกว่าด้วย มาดิมาดิ นี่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 อะไรอะไรอะไร กิ้งหลบเหรอเก่งเหรอเราอะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย PVP ว่ะเอามามามันละกูงานนี้ เออ นี่ปล่อยหมีไปเออพลังแห่งพวยพิษ นี่นี่ นี่กิ้งเข้าไปเออเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่เฮ้ยเฮ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่าเราเปิดตัวนี้มาเพื่อ PVP นี่เอง โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มาดิมาดิเฮ้ยมันมันมันต้านทานพิษว่ะมันต้านทานพิษ โอ้ตัวนี้แม่งเพิ่งเวลหนึ่งโอเคโอเคโอเค เฮ้ยมันเข้าใกล้ตัวได้แล้วโอ้ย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  เออบิงไปนี่แน่บ่อพลังแห่งพวยพิษ เอ้ยเข้ามาไม่ได้แล้วสิเข้ามาไม่ได้แล้วสิอ้าวกูมีอีกบ่อหนึ่งกูมีอีกบ่อหนึ่งมามามา โอ้ยมันมันมัน นี่มันต้องอันติเลเซอร์เข้าไป ว่ามันกันพิษมันกันพิษเราใช้ ใช้แต่ธาตุพิษเลยมันรัวๆเนี่ยมันจะตายวันไหนวะเนี่ย ต้องบอกว่ามันจะตายได้หรือเปล่า นี่แหละอันติฮิว อืม โอ้ยอย่างนี้เล่นเป็นสายแบบเกรียนๆสายฮิวนี่น่าจะน่าจะมันน่าดู เออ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 มันตายไปแล้วตัวหนึ่งมันตายไปแล้วตัวหนึ่งสวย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 มันตายไปแล้วหนึ่งตัวมันตายไปแล้วหนึ่งตัวโอ้ธาตุน้ำว่ะธาตุน้ำว่ะ พลังแห่งน้ำพลังแห่งน้ำ เนี่ยบาทหลวงพ่อหนุ่มบาทหลวง โอ้โหโดนอะไรบ้างวะเนี่ย โอเคโอเคโอเคหมีปลาหมีมาปลาหมีมา ปลาหมีมาพลังแห่งพวยพิษเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูบอกเลยเจ็บโอ้โหโอ้เราเปิดอีหนูนี่มาเพื่อมัน PVP นี่เอง อ๋อโอเคโอเคโอเค มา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 เลยมาเลยมาเลย ตายไปแล้วตัวหนึ่งตายไปแล้วตัวหนึ่งโอเคโอเค <laughs> เอาดิเอาดิพลังแห่งพวยพิษอะเอามาพลังแห่งพวยพิษไอ้นี่บ้างเออเออมึงมึงเหยียบแล้วมึงเหยียบแล้วมึงเหยียบพิษกูแล้ว มึงเหยียบพิษกูแล้วมึงมีต้านพิษมึงก็เจ็บอยู่ดีอะ อ่ะเอามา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 เลยเอามาเลยเวลาใกล้หมดแล้วเวลาเอ้ยตายตายมันเหลือแค่มันเหลือแค่ตัวตัวละครของมันแล้วมันตายจะหมดแล้วมันตายจะหมดแล้ว เอาดิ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  เอาดิเอาดิไม่กูจะฆ่าให้หมดจะฆ่าให้หมดก่อนเวลาหมดเรียบร้อยโอ้โห easy นะครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยมันมีโหมดอื่นด้วย สอง วี สอง สาม วี สาม อ๋อ สาม วี สาม ใช้ได้สองใช้ได้แค่สองตัวละคร เอาดิ แล้วก็เอาเนี่ยไปหนึ่งเนี่ยพลังแห่งพวยพิษสองตัว มาสามวีสามดูดิ เฮ้ยเจอแล้วสามคนว่ะ ขาดอีกสามสี่มา ต้องมารอดูหกเอ้ยเรียบร้อยครบทีม ครบทีมแล้วโอ้โหโอ้โหดูเลเวลแต่ละคนเยี่ยสามสิบเจ็ดสามสิบหก เฮ้ย โหดไปไหมเนี่ย โหดไปไหม อย่าไปเขิน บอกเลย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน โอ้เวลเยอะก็เท่านั้นแหละมึงอะ นี่ดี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 เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะทีมเราทีมเราแม่งโดดเข้าไปแล้วมามาเราก็พยายาม พลังแห่งพวยพิษอยู่ไกลๆปาหมีปาหมีไป เออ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  เอาดิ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  เอาดิเอาดิ เรียบร้อยเรียบร้อยแตกไปแล้วหนึ่งตัวแตกไปแล้วหนึ่งตัวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ใกล้หมดแล้วไอ้นี่ใกล้หมดแล้ว โอ้โหโอ้โห อืมอืมอืม โอ้โหทีมเราแม่งชนะขาดลอยเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว ทำไมมันเก่งกันอย่างนี้วะเนี่ย มึงเก่งหรือมึงเกรียนหรือมึงยังไงทีมกูเนี่ย อ่ะเนี่ยพลังแห่งพวยพิษผมรู้สึกเหมือนผมไม่ค่อยมีบทเลยว่ะทุกคน <laughs> ไม่เจอธนูยิง โอ้โหชิบหายเดี๋ยวธนูมันโกงจังวะ เฮ้ย <laughs> ชนะอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเก่งไปไหมเนี่ยไอตัวธนูเนี่ย ฮะ damage สี่หมื่นเก้า damage สูงสุดสี่หมื่นหนึ่งนี่ผม damage หมื่นเดียวเลเวลเจ็ด <laughs> โอ้ อุ้ยดีมากเลยทุกคน Game of the Year ผมมั่นใจ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือก เอ้ามีเซิร์ฟ ซี อยู่นี่ เอาชิบหาย โอ้ยชิบหายแม่งเล่นผิดเซิร์ฟ แม่งเริ่มใหม่หมดเลย ดีเนี่ยยังไม่เติมสักบาท ให้ตายสิ ก็ว่าอยู่ทำไมเจอแต่คนเกาหลี